สาววัย 41 ปีอั้นไม่อยู่คลอดลูกสาวคนที่ 3 คารถริมถนนชลบุรี ปลอดภัยทั้งคู่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเฮียง พนัสนิคม ได้รับแจ้งว่ามีหญิงปวดท้องคลอดลูกกระทันหันภายในรถเก๋ง บริเวณถนนสายพนัสนิคมหนองเสม็ดขาเข้าพนัสนิคมหน้าร้านสะดวกซื้อหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านช้าง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จึงได้มีการประสานทางกู้ชีพโรงพยาบาลพนัสนิคม แล้วรีบรุดไปทำการตรวจสอบ เมื่อไปถึงก็พบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์ทะเบียนกรุงเทพมหานคร โดยภายในรถมีนางสาวรัตนาอายุ 41 ปี นั่งอยู่ที่เบาะด้านซ้าย และได้คลอดทารกออกมาแล้ว โดยทารกคลอดออกมาเป็นเพศหญิงผิวขาว ผมสีดำดก ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 2.8 กิโลกรัม จากการสอบถามทราบว่าท้องนี้เป็นท้องที่ 3 โดยทางชาวบ้านที่ทราบข่าว เดินทางผ่านมาพบเห็นก็ต่างยืนมุง แล้วช่วยกันลุ้น เพื่อนำเลขทะเบียนรถไปซื้อหวยในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 เผื่อโชคดี รับโชคช่วงเศรษฐกิจไม่ดี ขณะที่ทางด้านของนายชวกรคุณวุฒิอายุ 27 ปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยเผยว่าหลังจากรับแจ้งเหตุได้มีการประสานงานกับทางทีมกู้ชีพ มาให้การช่วยเหลือทำการตัดสายสะดือเด็กทารกเพศหญิง จึงทำความสะอาดก่อนนำแม่และเด็กซึ่งปลอดภัยดี ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพนัสนิคม โดยเบื้องต้นทราบว่าทางแม่ของเด็กเจ็บท้องกระทันหันใกล้คลอด ทางญาติได้มีการอาสามาส่ง เนื่องจากพ่อของเด็กนั้นยังอยู่ระหว่างทำงาน